สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Mass Effect วันนี้อยู่กับผมทันซ่าทีวีคนเดิมนะครับผม วันนี้นั่ง cast คนเดียวนะครับผม เรื่องก็มาต่อจากตอน part ที่แล้วที่เราไปช่วยมาจากบนดาวอังคาร ที่ไปฝ่าฝูงเซเบรัสมา
Ashley needs medical attention.
เนี่ย แล้วเพื่อนเราก็บาดเจ็บหนักครับผม
We have to leave the Sol System.
เราต้องไปที่
I know.
SOL System มันคืออะไรก็ไม่รู้
The Citadel is our best chance. We can find help there.
Citadel is our best chance can find out here
Get us to the Citadel, Joker.
โอเคให้โจ๊ก เกอร์
Hold on, Ash.
เราต้องไปตรงไอ้ศูนย์ใหญ่นะ ให้เขาหา
See what you and EDI can learn from that thing.
หมอให้เรา
Commander, I'm receiving a signal over the secondary QEC. I believe it's Admiral Hackett.
อ่าฮะ แฮกเก็ตก็ เป็น control เข้ามา
Patch me through.
โอ เค
I'll forward it to the comm room.
แฮกเก็ตก็เป็นคล้ายๆคนสั่งเรานั่นแหละ มันก็คอยช่วยเราไปเรื่อยๆ Shepard, can you read me, Commander?
EDI, can you clear this up?
I'll do my best.
อ่ะฮะ โอเค นี่ก็คือไอ้แฮกเก็ต
So was the Illusive Man.
อ๋อมันก็มาถามเกี่ยวกับว่าเราไปดาวอังคารเราไปเจออะไรมาบ้าง
Most of it. He downloaded some before I could stop him.
แล้วบอกว่าเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับ
EDI and Liara are analyzing what we recovered.
อุปกรณ์ ที่จะฆ่า Reaper ได้เกือบทั้งหมด What you have learned?
Preliminary evidence suggests the data is a blueprint for a Prothean device.
เขามี แบบแปลนเกี่ยวกับอาวุธนั้นอยู่นะครับ
A weapon, massive in size and scope, that's capable of unquantifiable levels of destruction.
นี่ครับผม เป็นแบบใหญ่โคตรแล้ว ก็ พลังการทำลายล้างน่าจะอยู่ในระดับที่ฆ่า Reaper ได้เลย ส่งข้อมูลมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันก็จะทำการตรวจสอบเอง ถ้ามัน
I hope so.
จัดการ Reaper ได้ ฉันจะช่วยเต็ม ที่
Lieutenant Commander Williams was critically wounded. We're taking her to the Citadel.
อ่าฮะ เราต้องไป Taking her to the Citadel เพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมบาดเจ็บหนักอยู่ โอเคมันก็เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นแหละ อาจจะเป็นการเจ็บหนักกว่านี้ เราจะ support มันทุกวิถีทาง
And if they don't?
ถ้าเขาไม่ล่ะ โอเคทำทุกอย่างให้มันทำตามมึงให้ได้ โอเค ให้ get out ไปซะแล้ว โอเค
Commander,
Commander
EDI is extracting data from the Cerberus machine.
อ่าฮะ
We'll have details to present to the Council by the time we reach the Citadel.
โอเคเราจะ present ข้อมูลกับไอ้พวกสภาโง่ที่เราต้องการความช่วย
And Lieutenant Commander Williams?
I've done what I can for her.
เหลือจากมันนะครับ ผม
She needs proper medical attention soon.
โอเค
The Admiral's right.
ไอ้มารอสนะ
It's going to get worse, isn't it?
มันกำลังจะแย่กว่านี้อีก
Unless we stop the Reapers.
Unless we stop the Reaper ใช่
Yeah.
ถ้าเราหยุด Reaper ไม่ได้นะ แน่นอนอยู่แล้ว
I've looked at the data. This weapon could be the answer if we can build it.
ถ้าเราสร้างมันได้ไอ้อาวุธนี้มันจะเป็น
I get the sense you don't quite believe it, though.
อะไรสุดยอดมาก
You didn't see what they did to Earth.
โอเค
How is one weapon supposed to stop them?
What are our options? You know we can't win this conventionally.
เออเรามีทางเลือกอะไรอีกอ่ะ บอกอย่างนี้ว่าทำอะไรได้บ้าง
Commander?
Isn't it worth trying at least?
I'm going to check on Ashley and James. Make sure we're ready to present our findings to the council.
อ่าฮะ เราก็
I'm sure the Council will see the need to help.
พยายาม หนีมันนะ I'm sure consider to help.
It'll be a hell of a short war if they don't.
ถ้าแม่ไม่ช่วยก็ เรียบร้อยแน่เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง Citadel ก็คือไอเนี่ยแหละ นี่ครับผม นี่คือ Citadel เป็นฐานใหญ่ เป็นที่ลงจอดยานของเรานะครับ จะมีโรงพยาบาลมีอุปกรณ์อะไรให้พร้อมหมดเลย ฉากแม่งอลังการงานสร้างมาก เราก็ไปลงจอดตรง ในสุดนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนเราไปที่โรงพยาบาล แล้วเราก็ต้องไปประชุมต่อ เพื่อขอความช่วยเหลือจากดาวอื่นๆนะครับผม จากเผ่าพันธุ์อื่น พวกเอเลี่ยนอะไรพวกนี้ต้องออกมาช่วยสู้กับ Reaper ให้หมดเลย โอเค ยังไม่ลงจอดสักทีวะ โอเค ตัดฉาก cutscene มา นี่ครับผม หมอเขาพยายาม
Barely got a pulse here.
เข็น เข้าไปในโรง พยาบาล
Move him out.
Move them out
Where are you taking her?
โอเค จะพาไปไหนอะ
Take her to the memorial. Best care on the Citadel.
จะไปเราเทสอ๋อ ไปที่ ที่
Not going with?
โรง
We need to see the Council.
โอเค แต่เราต้องไปประชุมก่อน เพราะฉะนั้นเรายังไปเยี่ยมเธอไม่ได้
Right.
แล้วก็จะมีไอ้คนข้างหลัง มา
Looks like they might be coming to see you.
Look like coming to see you see กูเหรอ
Commander Shepard,
เขาไม่ได้เชฟเพิร์ด
got word you were arriving.
ก็
Captain Bailey, good to see you again.
Captain Bailey, good to see you again.
Yeah, you too.
You too.
Though it's Commander.
โอ้ ตอนนี้กูเป็น commander แล้วเว้ย
Congratulations.
ยินดีด้วย
Thanks.
ขอบใจ
Now half my job is dealing with political bullshit and escorting dignitaries around.
ก็ ทำงานเกี่ยวตอนนี้ งานของฉันก็ทำการเกี่ยว กับการเมืองงี่เง่า
No offense.
None taken.
การเมืองขี้ วัว
So, you're here to bring us to the council.
bullshit งี่เง่า
I'm here to tell you the Council is expecting you, but they are dealing with their own problems with the war and everything.
I'm here to tell you อ่าฮะ ตอนนี้ไอ้ตรง สภาเขาคาดหวังในตัวมึงไว้สูงมาก
They apologize for the inconvenience and blah, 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 blah.
blah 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 blah
Meet them here at Udina's office.
โอเค
They'll be ready soon enough.
ให้
All right.
เราต้องไปที่ออฟฟิศของไอ้คนที่
You might have time to go by the medical center if you want to check on progress over there.
ชื่อว่าอูดีน่านะครับ ผม โอเค
Thanks. I might do that.
You go on ahead. I'll head up to Udina's office.
โอเค ครับผม
One of my men can show you the way.
เราต้องไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อไปเช็คอาการเพื่อนเรานะครับ
You? I'm just a tourist today. I'll try not to get in any trouble.
โอ เค ไอ้นี่ก็จะอยู่เงียบๆของมันนะครับ
We've got a situation in the embassy quarters. We could use your help.
I be right there.
I'll be right there.
ฉันจะไปนั่นอยู่นี่ แล้วเราก็
The other half of my job.
มันก็จะไปอีกแล้ว
I'll see you around, Shepard.
ทำงานอีกครึ่งหนึ่ง
No doubt.
โอเค เราก็ต้องไปหาอูดีน่า location อ่าฮะ ไอตรงที่มีสีฟ้าๆนะครับผม มันคือที่ที่มี quest ให้เราทำ ไปตรง Passenger Lounge ก็คือตรงนี้ อ่าฮะ มาตรงนี้ Hello guys.
You're on the Normandy, right?
Hello guys.
I saw it dock.
Hello.
What's going on?
What's going on?
Commander, just who I was looking for. Diana Allers, Alliance News Network. I think we can help each other.
I suppose you want an interview.
อ่าฮะ
Even better.
ผมบอกมึงต้องการสัมภาษณ์
I'm a military reporter with a show called Battle Space.
กูใช่ไหม โอเค
We're carried on just about all Council planets. My producers want me embedded on a human ship, and I want that ship to be the Normandy.
Why would I want that?
ทำไมถึงต้องการอย่างนั้นน่ะ
Wars can be won or lost in the editing room, and this war needs to be won. I've got Alliance security clearance and operate without a crew. You get veto power over the segments I file.
อือฮะ
Can you handle an arrangement like that? Or do I keep looking?
ลองดูก็ได้
Tell your producers yes, for now. We'll see how it works out.
โอเคเราก็มาลองดูกันแล้วกัน
Report to the ship as soon as possible.
Report the ship
Any questions?
Depression
How much gear can I bring?
One foot locker.
One foot locker แค่นั้นก็พอแล้ว
Aye, aye, Commander.
Aye aye Commander โอเค เราก็ได้มา 11,000 เครดิต โอเค Alliance New Network ได้เลย โอเค แล้วเราไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่า รู้สึกในนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไปที่โรงพยาบาล ฟึบ โอเค ขึ้นไปชั้น4
Please select one moment, please.
ชั้น4โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
Now arriving at Huerta Memorial Hospital.
ต่อมาเราก็ กด V ดูว่าเราต้องไปที่ไหนบ้าง ฮะ อันหนึ่งมีด็อกเตอร์ชิวัสกับด็อกเตอร์มิเชลอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับผม โอเค นี่ครับผม ไม่ใช่ ตรงไม่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้แหละ เมิเชล อ่าฮะ
Here's Shepard now.
Yes, Shepard.
Dr. Chakwas, you're here?
That's Chakwas, you're here. อยู่นี่เหรอ
I'm working at an Alliance R&D lab down in Shelter,
ตอนนี้ฉัน ก็ทำงานอยู่แถวนี้แหละ ก็ทำงาน
coordinating closely with Admiral Hackett.
เหมือนกับแฮกเก็ตอ่ะ
I heard you escaped Earth in the Normandy,
อ่าฮะ
and that someone was critically injured. I came as fast as I could.
เห็นว่าเพื่อนมึงบาดเจ็บอ่ะฉันมาเร็วที่สุดแล้ว
We had a run-in with a Cerberus synthetic on Mars.
อ่าฮะ เราไปดาวอังคารมาเราก็ได้รับอันตรายนิด
Ashley took the worst of it. How's she doing?
หน่อย
Very well, all things considered.
Very well.
I'm impressed with Lieutenant Commander Williams' resilience, as well as Dr.
มันดีตรง ไหนเนี่ย I'm impressed Commander William as a Dr.
Michelle's expertise.
Michel.
I wish I could have been there to help on Mars.
โอเค มาเลยมาเลย
Your place is in Normandy's medbay,
โอเค เราจะให้มันขึ้นยานเราไปด้วย
not some lab.
ครับผม
I couldn't agree more. You say the word and I'm with you.
โอเค มาบอกมันจะมากับเรา ด้วย
Normandy wouldn't be the same without you, Doctor.
โอเค
Get your things.
เรียบร้อย
Docking bay D24.
มาเลยลงจอดยานไปตรง
Yes.
B24
And thank you.
โอเค
Don't thank me so soon.
ตั้งแต่มีโซซูน
Remember,
นี่ว่าจ็อกเกอร์สติล
Joker is still aboard.
And I'd be surprised if he's been remembering his medication.
โอเคครับผมรู้สึกคนนี้เขาจะไม่ค่อยถูกกับจ็อกเกอร์มั้ง แล้วสุดท้ายเราก็ต้องไป ตรงไหนวะนี่เหรอ ดรมิเชล
Commander Shepard, I'm head physician Dr.
โอเคฟิสิก เชียนโอเค
Chloe Michel. Pleasure to meet you. I assume you're here about Lieutenant Commander Williams?
คอมมานเดอร์วิลเลียม
How's Ashley doing?
อาชลี
The head trauma was severe, but we reduced the swelling quickly.
อ่าฮะ
These types of injury can go either way. She hasn't regained consciousness yet, but
บอกว่าตอนนี้ ก็ยังอาการไม่ ค่อยดีรู้สึกยังมึนๆหัวอยู่นิดหน่อย
her vitals are strong, so I'm optimistic. You can go see her if you like.
โอเคเขาบอก
She's just down the hall.
โอเคเราก็จะไปหามัน
Keep up the good work, Doctor.
You too, Commander.
เราก็จะบวก2 reputation นะครับผมความมีชื่อเสียงของเราคนจะเป็นที่รู้จักเราไปเรื่อยๆเราก็ต้องมาห้องนี้
Patient stable for now.
โอเคนี่ไง
Good work, Dr. Freeman.
โอเคครับ
You got pretty banged up there, Williams.
น่าเศร้านะ
I'd be worried.
ทำให้กูเป็นห่วงมากมึงรู้ตัวไหม
I just wanted to check in on you.
โอเคจะก็แค่จะมาเช็คดูเท่านั้นแหละ
See how you're doing.
แล้วมันเป็นไงบ้าง โอเค
Despite all this,
It's good to see you again.
it's good seeing you again, Ash.
เจ๋งมาก
Get some rest, okay?
โอเคนอนพักเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกดี
Come by when you're feeling better.
ขึ้น แล้วเราก็จะคุย กัน
We'll talk.
หมอมึงต้องการอะไรบอกกูให้รู้
You need anything,
กูจะเตรียมให้มึงได้ทุกอย่าง
let me know. Okay.
เออบอกให้กูรู้ นะ
I better get back to it.
โอเค ไปละบ๊ายบาย See you later guys. See you soon. ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคบ๊ายบายแล้วห้องนี้ก็จะล็อกไปนะครับผม ดู quest ไปก็จะไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับผมไอ้ด็อกเตอร์มิเชลเราก็คุยมาแล้วนะครับ โอเค มันแค่ดูว่ามีใครน่าคุยเท่านั้นเอง อ๋อแล้วก็มาตรงนี้ มาซื้อของตรงนี้ได้ครับผมเรามีตังค์อยู่ประมาณ 35,000 ครับ เราก็จะซื้อ มี Medi-gel Capacity ครับผม ปกติเรามี Medi-gel 3อันนะครับที่มันแดกแล้วเพิ่มเลือดอ่ะ อันนี้เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งให้กลายเป็น4นะครับผม โอเค ซื้อหนึ่งอันเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับไป มาตรงนี้ อ่าฮะ elevator อ้าว ถูกปะวะ ถูกชั้นปะเนี่ย ไม่ได้ดูเลยตะกี้แบบกดรีบกดมั่วครับ โอเค เราอยากรู้เราก็ต้องกด V ดูอ้าถูกชั้นด้วย เราต้องไปที่อูดีน่าออฟฟิศ เอาต้องไปหาอูดีน่าที่เบอร์2เบอร์2โอเค เลี้ยวขวาไปยาวๆเลย กด spacebar จะเป็นการวิ่งครับ แต่ไม่รู้เร็วขึ้นหรือเปล่า คงเร็วขึ้นละมั้ง เราต้องวิ่งไป run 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 โอเคด็อกดานเนลอูดีน่าโอเค เปิดเข้ามาแล้ว Commander
Commander, Counselor Udina said
อูดีน่าก็บอกว่ามึงจะมาอยู่แล้วนี่ โอเค ตามกูมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่สภาโจ๊กนะครับ Consider Reaper Space as well
Earth is no
โลกก็
important than any council homeworld.
But Earth was the first Council world hit.
มาเอา report
Reports, it faces the brunt of the attack.
How do you know this is the brunt? New Reaper fronts are opening up everywhere.
อ่าฮะ มึงรู้ได้ไงว่าโลกมันถูกโจมตีอย่างเดียว ดาวทุกดาวมันก็ถูกโจมตีเหมือนกันหมดแหละ
Reports are accurate. Earth was attacked.
Report อืม
A full-scale
ไอรายงานที่ได้มามันย้ำมาก คือโลกมันก็ถูกโจมตีหนักด้วย แล้วมันก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เราต้องการให้พวกมึงช่วย
Everything you can spare.
อะไรก็ได้ ทุกอย่างเลย
Suffering, but our worlds are
แต่ดาวเราก็จะเดี้ยงเหมือนกันแหละ
Lost Tetris.
We must
เราต้องสู้ไปพร้อมกันนะ
And what if that's not enough this time?
The reports are dire. If we throw everything we have
ถ้าเราให้
on Earth and lose,
ถ้าเราใส่ทุกอย่างไปพร้อมกับ
Expect you to follow me without a plan.
โลกแล้วเราถ่ายหาหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อแต่เรามีแผนอยู่แล้ว
Plan.
นั่นแหละ
A blueprint created by the Protheans during their war with the Reapers.
Prothean? What is it exactly?
เราก็จะ
We're still piecing it together.
แต่เรามีแผนแล้ว ถ้าเราสร้างไอ้นี่ขึ้นมาได้ นี่ครับผม นี่คืออาวุธ อุปกรณ์อะไรสักอย่าง
Capable of destroying the Reapers?
สามารถ ตกมันคิดว่าน่าจะทำลาย Reaper ได้นะครับเพราะว่าด้วยอำนาจอันแสนอลังการของมัน
Fool's errand. The Protheans were wiped out by the Reapers. Clearly, the weapon is flawed.
It was incomplete.
มันก็ยังไม่เสร็จครับผม
Here, something referred to only as the catalyst.
บางอย่างนี่มันอัพแค่ catalyst เท่านั้น คือแบบตัวเร่งปฏิกิริยา
Do you believe in this, Shepard? After what you've seen of the Reapers?
บอกกูทำได้แค่นี้เหรอ แล้วมึงแผนอื่นไหมล่ะ
It sure as hell beats standing around and arguing about it.
อ่าฮะ
Udina's right. We need to stand together.
Now ever
Now more than ever.
เราต้องยืนหยัดอยู่ด้วยกัน Reaper don't stop the Earth. They will destroy the organic นั่นแหละ มันก็จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต อยู่บนโลก เอ้ย อยู่บนจักรวาลนี้ ไม่เอาไม่ช่วย
The Council cannot give Earth the military support it needs. Our own planets must come first.
บอกว่า โลกมันต้องมาก่อนครับ
The Salarian Union is convening a summit amongst our species.
ผม ดาว ของมันต้องมาก่อนโลกต้องมาทีหลัง
If we can secure our own borders, we may be able to aid you.
บอกว่าถ้าโลกถูก ทำลายขนาดไหนเราสามารถ
Our fleets are also engaged.
ช่วยรักษามึงได้อีห่าเอ้ย
Honesty is all I can offer, Commander. I will not make a promise of rescue that I cannot keep.
Shepard, meet me in my office.
โอเคเชฟเพิร์ด มาเจอคุณที่ออฟฟิศนะ
I hope that's an offer of support.
Offer support ครับผม
I'll be digging up what I can on this Prothean device, Shepard.
ก็หวังว่าเขามันจะเป็นการ support ช่วยเหลือนะ
They're a bunch of self-concerned jackasses, Shepard.
พวก self-concerned jackass ครับผมไอ้พวกแบบกากๆไม่เอาปัญหาตัวเอง มาอ้าง
We may have a spot on the council, but humanity will always be considered second-rate.
Humanity มันก็เป็นแค่ สุดท้ายความเป็นมนุษย์มันก็ เป็นแค่
How could they be so blind?
ความเป็นหลักรองมานะครับผมความเป็นเอสุดท้ายก็คือความเห็นแก่ตัวของตัวเอง โอเค
I can't give you what you're asking for, but I can tell you.
เรา ช่วยนายไม่ได้แต่เรารู้ว่านายสามารถขอความช่วยเหลือได้จากไหน
How do I say? Palaven's Primarch Fedorian is the one that called the War Summit.
โอเค
He's your kind of man.
มี War Summit Open the Extreme อะไรสักอย่าง
Extreme solutions.
ผม
Trouble is,
ตอน นี้แต่ตอนนี้เรา
we need to get out of Palaven's system when the Reapers attack.
มีคน ช่วยนาย ได้อยู่แต่ตอนนี้เขา ไม่รู้อยู่ไหน
We don't know if he's alive.
ตายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
He's essential to the summit. If the Normandy could extract him without being detected...
โอเค
You want me to rescue his ass in the hopes he considers helping Earth?
Put bluntly, yes. I shouldn't even be telling you about it.
ผมก็ บอกให้เราไปช่วยมันมา
We need Fedorian alive, and your ship can get him.
คือ ว่ามันเป็นหัวหน้ามันแล้วก็
Save the Primarch, gain an ally.
มันอาจจะช่วยโลก ได้
One with the power to grant you what you're looking for.
คิดว่านะ
While the Reapers ravage Earth.
Your counselor was right. We need to work together. This is the best way to get that.
โอเค มันต้องดีสุดอยู่แล้วนี่เป็นหนทางที่ดีสุดแล้วเพราะ ว่าคนอื่นเขาไม่ช่วยมึง
Our intel says Primarch Fedorian is on Palaven's largest moon.
หรอกมีกูช่วยมึงก็ดี ถมไปละ
Get in and out undetected, and we'll take care of the rest.
โอเค เพราะตอนนี้เขาอยู่ที่ ดวงจันทร์
Good luck, Commander.
เราก็ต้องไป ช่วย
You're gonna need it.
โอเค ทำ ภารกิจกันเถอะ
There is. The Council has agreed to
โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาจะทำภารกิจกันแล้ว ออกไปทำภารกิจกัน ไปดู journal นะครับผม นี่ครับผม เนี่ยครับเราก็ต้องไปตรงที่ ดวงจันทร์ครับผม เพื่อไปช่วยไอ หัวหน้าของไอฝั่งนั้นกลับมา เผื่อเขาจะช่วยเราได้ รู้สึกว่าเราจะลืมอะไรไปบางอย่าง โอเค
There is no anti.
ก็ อันนี้ก็อย่าไปสนใจมันครับผมผมแค่เข้ามารับ quest โง่ๆเฉย เดี๋ยวผมเสร็จแล้วก็ต้องมาคุยกับไอ้นี่นะครับ
Commander Shepard! Commander Shepard! How do you justify running away while millions of people on Earth die?
อ้าว
Is that the best we can...
I've had enough of your tabloid journalism.
Ha! You want some? Ugh!
ฝากครับผมวันนี้เราก็อยากต่อยคนแรก
You're angry. I get that. But I came here to get help for Earth, not answer your questions.
นี่ครับ ผม
Stay down.
มันตอนแรกมันก็จะถามตอนแรกมันถามว่าเราหนีโลกมาคนเดียวได้ไงเห็นก็ตัวนี่หว่าเราก็ต่อยไปทีหนึ่งแล้วก็บอกว่ากูมาขอความช่วยเหลือโว้ย มันก็จะ นั่ง นั่งแล้วเข้าใจเราอย่างดีครับผม
Welcome, Commander Shepard.
โอเค เราตอนนี้เราไปดวงจันทร์กันดีกว่า
Please select one moment, please.
ใกล้ถึงได้เวลาใกล้จะได้เวลาบู๊แล้วเพื่อนเอ๋ย
Now arriving at Redwood Memorial Hospital.
ถูกเปล่าวะเนี่ย เฮียผิดชั้น แม่งสาดผิดชั้นอะ
Welcome, Commander Shepard.
ก็ต้องไปตรงไหนเนี่ยโอเค
Please select a destination. One moment, please.
ผิดชั้นนะครับผมตะกี้ขอโทษที โอเคถึงแล้ว
Now arriving at Docking Bay D24.
เราผ่านเครื่องสแกน ฟืดฟืด โอเค วิ่งออกมาทางนี้ เราก็ออกไปเลย กลับไปที่นอร์มันดี คือยานของเรานะครับ แล้วมันก็ตัดมาฉากนี้ฉากเฮียอะไรก็ไม่รู้โคตรน่ากลัวเลยเฮียเฮ้ย แม่ง ไม่รู้ไหมน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยนั่งใส่หูฟังเล่นด้วยเนี่ย แม่งฉากแม่งแบบ ฉากแม่งเหมือน Alan Wake The Patch อะไรพวกเนี้ย แม่ง คือ เฮีย แม่งทำสวยเกินไปแล้วแม่งแบบหลอนเกิน มันไม่น่ากลัวขนาดไหนเนี่ย โอ้แล้วเราก็ต้องวิ่งไปหาเด็กนั่นนะครับผม คือว่าตอนนี้เราก็ประมาณอยู่ในความฝันของตัวเองนั่นแหละ แต่จะควักปืนจากข้างหลังมายิงเด็กแม่งเลย โอเค เธอมีปัญหาอะไรอ่ะ เธอกลัวอะไรมาอยู่กับฉันมาแล้วมา ตูม สัญญาของริปเปอร์มาเด็กนี้ก็วิ่งหนีเราก็ต้องวิ่งตามมันไปอีกแล้ว ทำไมเด็กมันวิ่งเร็วไงวะน่ะเชี่ย ภาพของเราแม่งแบบ slow motion เด็กแม่งวิ่งแบบติด speed โอ เค แล้วเราก็วิ่งมาช่วยมัน พยายามที่จะมาช่วยมันอยู่แล้วมันก็ แล้วมันก็ แสดงพลังอำนาจของมันออกมาตัวไหม้ โอ้ไม่ชาวล็อกเลยยัง ตัวไหม้ครับผม โอเค เราก็อึ้งครับผมเห็นไม่เคยเห็นคนไหม้มาก่อน ฟึบแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา ออกมาครับผมเจอไอ้ มนุษย์หน้าน้ำเงิน
Liara.
เลียล่า
Help you?
I've been forwarding the Turian Counselor information on the Prothean device.
โอเค
It can't be built without Council support, but he's not budging until their Primarch is safe.
เขาบอกให้เราไปช่วยมันก่อนเรา
I know.
Are you all right?
I didn't get what you'd call a good night's rest.
There's more to it than that, isn't there? What's really bothering you?
When the Reapers hit, I could hear people screaming in the streets below me.
อ่าฮะ
We left a lot of them behind.
ใช่เพราะตอน หนีออกมาจากโลกอะเราทิ้งคนอื่นไว้เยอะมาก
There's no way for you to save them all.
No way you can say
But I know you're doing everything you can, and you'll get back there.
เราก็หวังว่าแกจะทำ
I hope you're right.
ก็จะพูดถูกนะไอ้นั่นมันก็ให้กำลังใจเราแล้วมันก็ทำได้แค่นั้นแหละ โอเค เราเป็น specialist
Commander Shepard, I'm Specialist... Oh. I beg your pardon. I thought you were alone.
I was just sleeping
I was just leaving.
Commander Shepard, I'm comms specialist.
โอเคมันก็อันนี้ก็เป็น
I was part of the team retrofitting the Normandy after you turned it over to the Alliance.
ลูกเรือคนใหม่ของเรานะครับผมก็เป็น ผู้ถนัดเฉพาะทาง
There weren't many of us aboard when the Reapers hit.
report บอกมา
I need the Normandy functional.
มึงทำ อะไรกับเรือกูไปมั่งเนี่ย
What exactly have you done to my ship?
เอ้ยมึงทำอะไรกับยานกูไปมั่ง เนี่ย
We upgraded communications and removed most of the Cerberus tech, Commander.
เราก็อัปเกรด การคุยกันไว้หมดเลย เหรอ หมายความว่าไงอะ
Meaning?
The ship's in line with Alliance regs now, and it has new, top-of-the-line quantum entanglement communicators.
ตอนนี้ก็มี ความ การติดต่อสื่อสารดีขึ้นเยอะครับผม
In fact, Admiral Anderson had intended to use the Normandy as his mobile command center.
That's no longer an option.
That's no longer an option. Okay. I heard you should stay and fight.
Yes, I heard he chose to stay and fight. In any event,
I honor serve under you, Commander.
I'm honored to serve under you, Commander.
อ่าฮะ
For as long as you need me, that is.
ซึ่งเราไปสี่
They only sent me here to oversee the retrofits.
Shepherd
Shepard, some of our systems require further testing, and Specialist Traynor has been extremely attentive during installation.
อันนี้ AD ก็เป็นระบบอัตโนมัติที่แม่ง พูดมา extremely effective installation.
I would prefer that she remain.
Got it, AD.
Got it, EDI.
Wait, since when does a virtual intelligence make requests?
EDI's an AI.
Fully self-aware.
Fully self-aware.
Oh, I knew it. I knew Joker was lying.
Jet requested that I pretend to be a simple VI to protect myself.
Because there's very I myself.
I apologize for the deception.
That's it.
Thanks, EDI, and I apologize for all those times I talked about how attractive your voice was.
Adjective. <sighs> Anyway โอ เค
Anyway, shall I give you a tour?
มันก็จะมาโฆษณา ขายของเรา
I think you'll be impressed by the new upgrades.
อะไรที่ติดเรายานอะไรที่ติดยานเราไปแล้วก็นี่ครับ
In the CIC, you'll find the galley.
อะไรทำนอง นี้แหละ ดูโคตรยุ่งยากเลย
Finally, and
โอเค
speaking of which, I believe Admiral Hackett would like to speak to you at the VidCom.
แล้ว มันก็ แฮกเก็ตก็จะมาคุยกับเราอีกแล้ว
Commander, Udina updated me on your meeting with the Council.
ผมบอกมันกลัว เวลานั้นอ่ะ
Sounds like they're running scared.
เขาบอกว่าเราเข้าใจ มันนะครับผม
We did present them with a lot of unknowns.
เราก็ทำเป็นปัวพ่อพระคนดีแต่แม่ง
They're feeling threatened and want immediate solutions, not theories.
โง่ จริงๆเราคิดในใจว่าแม่งโง่นั่นแหละ โอเคต อนนี้มึงแผน
Theories are all we've got right now.
อะไร
What's your plan?
I'm trying to get the Turian Primarch for a summit meeting with the Asarians I'll bypass the
ทางนี้เราก็ต้องไปช่วย ของหัวหน้าเผ่าพันธุ์มันออกมาไอ้ทำนองนี้ละ มั้ง
That's good. I like.
Unfortunately, we don't have a...
Then build alliances.
What about the Prothean device?
ช่างแม่งครับผม
And when it's finished?
มันก็แค่คุย
The stronger you can make that armada, the better the chances of punching through.
โอเค
Understand.
เรามันก็แค่คุยกันเรื่องอาวุธใหม่ที่แม่กำลังสร้างนะครับผม ก็อย่าได้ไปใส่ใจมัน อันนี้ก็สามารถดูได้ว่าเรามีกำลังพลของอะไรอยู่บ้างครับผม โอเค เราก็ต้องเอากำลังพลมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อไปสู้กับรีเปอร์ เราต้องมาตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ โอเคครับผม ผ่านเครื่องสแกน
Can't believe the Council won't help.
Come on, Sarah. If Thessia was lost and Earth hadn't been touched yet, I'm damn sure we'd be guarding our own borders.
Commander, the Alliance has found a new Cerberus lab on Sanctum. Admiral Hackett would like you to
โอเคกูไม่แคร์ครับผม แฮกกงให้เก็ตหาเหวอะไร โอเค ให้ไปตรง โอเคครับผม เรามาตรงนี้ บินเข้าไป